นี้จะมาทำแกงจืดตำลึงกันค่ะ ขั้นแรกเราก็เริ่มจากเด็ดตำลึงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหมักหมูค่ะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำมันหอยเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยดำ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาหั่นเลือดเลยค่ะ เราจะใช้เป็นเลือดหลอดนะคะ แล้วก็มาล้างผักของเราค่ะ เราก็จะต้มน้ำซุปไว้นะคะ แล้วก็ช้อนฟองออกค่ะ เรามีน้ำซุปอยู่แล้วนะคะ เป็นน้ำซุปต้มไก่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราจะปั้นหมูเป็นก้อนพอดีคำค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป จากนั้นเราก็จะใส่เลือดลงไปนะคะ เราทำตัวน้ำจิ้มมันค่ะ ใส่พริกป่นค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่แม็กกี้ แล้วก็มะนาวค่ะ
这次我真的睡着了。
จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวต้มตำลึงของเรา แล้วก็ใส่ตำลึงลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็คนคนคนค่ะ หน้าตาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ค่ะ ต้มตำลึงเลือดหมูของเรา ก็จะเป็นน้ำจิ้มค่ะ